มาเล่าเกี่ยวกับตัวละครทั้งสองเรื่อง หนึ่งคุณพี่เจ้าขาฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์กับอีกเรื่องหนึ่งคือ อีบัวกับไอ้ขวัญนั่นเอง แล้วก็ไปฟังเรื่องราวของตัวละครจากสองเรื่องนี้กันเลย อีกคนหนึ่งหนูดู อีกคนหนึ่งพ่อดู ทุกคนคงว่าทำไมผมหยิบสองเรื่องนี้มาเล่าตอนนี้ล่ะจะจบอยู่แล้ว ก็ไหนๆก็จะใกล้แล้ว ก็ผมขอเอาสองเรื่องนี้มาเล่า อีบัวกับไอ้ขวัญแล้วก็คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์แล้วกันแล้วนะ เรื่องของพี่หมื่นกับแม่บุญตา แล้วก็อีบัวกับไอ้ขวัญ เทพ แล้วก็แก้วนั่นเอง ไปดูข้อมูลของตัวละครทั้งหมดที่ผมพอรู้จักกันอยู่ ไปดูกันเลย
ยังเป็นแค่คนคุยเข้าใจไหมยังไม่ได้ให้เป็น boyfriend อยากจะขอดูไปอีกนิดให้มันแน่ใจ
พี่จอยเรนนี่เล่นเป็นแม่แฟงที่อยู่ในโรงคณิกานั่นเอง ชอบมีเรื่องใส่หัวตลอดเลย เวลาใครหนีก็จะชอบตีตลอดแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยตีแล้วนะ นั่นแหละนกน้อยเป็นตัวละครที่สำคัญ แต่ก็ที่จริงพี่หมื่นก็ไม่ได้เอามาเลยนะ ส่วนตัวผมเรียกพี่หมื่นดีกว่า เนาะใช่ไหมทุกคน ทุกคนคิดยังไงกับตัวละครนี้ คอมเมนต์มาด้วยนะ เย้ คุณหมื่นเหมือนเป็นตำรวจสมัยก่อนนั่นแหละ แล้วก็ขอแม่บุญตาไปแล้ว แต่แม่ของเขาก็ไม่ค่อยอยากจะยอมรับนางคาริกาอย่างนั้นหรอก ก็ไม่ดูมีตัวละครที่จะฆ่าบุตรตานักต่อนัก ทั้งบนเรือทั้งบนพื้นดิน ก็ต่อนักต่อนักแล้วก็รู้สึกแปลกดีอะกับตัวละครตัวนี้ก็คงไม่ได้คิดอะไรกันมาก เป็นตัวละครที่ว่าสนุกดีนะ ผมว่านั้น
สักคำว่าตัวฉันพอมีสิทธิ์ไหมเรียกว่าแฟนเธอได้ไหม
คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์เวลา สองทุ่มครึ่ง วันพุธกับวันพฤหัสนั่นเอง ต่อไปเราก็ไปพบกับเรื่องอีกเรื่องนั้นก็คือ อีบัวกับไอ้ขวัญนั่นเอง เย้ เข้าสู่เรื่องที่สองที่ผมชอบมากๆที่สุดของในดวงใจเลย ฉายทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรงนะครับ ทางช่อง3นะ อย่าไปกดช่องอื่นนะเฮ้ย เดนิส จรินชา เล่นเป็นบัวนั่นเอง เล่นเป็นลูกของเถ้าแก่บุญ เป็นลูกเรียกว่าสวยและเศรษฐีมาก แล้วก็พี่เทพ เป็นคนเล็บข้าราชการ ยูโดทันทิพย์นั่นเอง หรือเทพ เป็นคนที่ปกป้องดีมาก แล้วก็ขวัญหรือเพื่อนคณิน นั่นแหละ เป็นคนที่ปากแข็งกับบัวเก่งมาก ไม่อยากให้บัวจำได้ว่า เอ้ย คนนี้คือเขานะ เขานะ ส่วนน้องสาวของไอ้ขวัญคือแก้วนั่นเอง แก้วก็เหมือนจะรักเทพ ก็เหมือนจะมีใจให้ แต่ก็ไม่มีใจให้เทพแฮะ ก็ที่จริงมีตัวละครเยอะกว่านี้ แต่ผมเล่าแค่นี้ดีกว่า ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ